สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อร่อยพุงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำตับไก่ทอดกระเทียมแบบนุ่มฉ่ำกันนะครับผม ก็เราซื้อตับไก่มาสามขีดนะครับ อันนี้หั่นเรียบร้อยเนาะ ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับใช้มือเลยนะครับ อันนี้เราล้างมือเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหั่นไม่ให้มันชิ้นบางหรือว่าหนาเกินไปนะครับ ให้ชิ้นมัน ประมาณนี้นะครับผม มันจะได้ นุ่มแล้วก็ไม่แข็งนะครับ ก็ส่วนตัวตับนะครับ เดี๋ยว เราจะมาหั่นให้ดูนะครับ ตับไก่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หั่นครึ่งตรงนี้นะครับ หั่นตัวที่เป็น ด้านนี้นะครับ เราก็จะ นี่นะครับ ผ่าครึ่งไปเลยนะครับ อันเล็ก ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้นะครับ ไม่หนาเกินไปแล้วก็ ไม่บางเกินไปนะครับ ส่วนตัวชิ้นใหญ่นะครับ เราก็จะหั่นเฉียง นะ นี่นะ ให้มันเป็น ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ หั่นเฉียงให้มันไม่บางเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่หนาเกินไป ส่วนอันนี้ถ้ารู้สึกว่าหนาปุ๊บเราก็ผ่าตรงกลางนิดนึงนะครับ ตรงขั้วมันนะ แล้วก็จะได้ตับไก่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัว น้ำหมักนะฮะ น้ำซอสของตัวทอดกระเทียมกันนะครับ สำหรับซอสหมัก ตับไก่ทอดกระเทียมนะครับ เราก็จะใช้ น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายไม่ขัดสีก็ได้นะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ หรือว่าหนึ่งช้อนแกงนะครับผม ผงปรุงรสไก่นะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ อันนี้สูตรหมักนี้ก็คือทำได้หลาย หลายจานนะครับ ประมาณนี้นะครับผงปรุงรสไก่ แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับ สักสามช้อนโต๊ะนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ น้ำเปล่านะครับ สามช้อนเหมือนกันนะ หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ น้ำมันพืชนะครับ สักสองช้อนนะ น้ำมันพืชนี่เราใส่เข้าไปเพื่อที่ว่าให้ตับไก่เรานุ่มฉ่ำด้วยนะครับ แล้วก็ มีซอสฝาเขียวนะครับ หนึ่งช้อนนะครับ ซีอิ๊วหวานนะครับ ปลายช้อนนะหรือว่าใช้ ช้อนเล็กก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เพิ่มความหอมแล้วก็สีสันนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำด้วยนิดหน่อยนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ คนให้เข้ากันนะฮะ ส่วนตัวกระเทียมนะครับ เราจะใช้เป็นกระเทียมสับนะครับผม หรือว่ากระเทียมโขลกก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบหอมๆมีเปลือกหน่อยก็ใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเปลือกก็เป็นกระเทียมจีนก็ได้ได้หมดเลยนะครับ อันนั้นเราจะเอาไปใส่ทีหลังไม่ได้ใส่ในน้ำหมักนะครับ เราก็จะเอาไป เจียวกับน้ำมันนะครับ ลงกระทะก่อนที่เราจะลงตับนะครับ เสร็จแล้วก็ชิมรสนะฮะ ส่วนพริกไทยนะครับ พริกไทยขาวเราก็จะใส่ตอนปรุงรสเหมือนกันนะครับ คลุกเคล้านะครับ คนนะฮะ ให้ทุกอย่างเข้ากันให้น้ำตาลละลายนะครับผม แล้วก็ชิมรสนะครับ มันก็จะออก หวานๆเค็มๆหอมๆนะฮะ ได้ละรสชาตินี้ ส่วนนี้ก็ถ้าตับหนึ่งขีดนะครับ เราก็จะใช้ซอสประมาณสักสองช้อนนะครับ อันนี้สามขีดเราก็จะใช้ประมาณหกช้อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลงกระทะกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตั้งกระทะนะครับผม ใส่น้ำมันไปสักประมาณหนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งถึงหนึ่งช้อนครึ่งนะฮะ แล้วเราจะเอากระเทียมลงไปสักประมาณ เกือบเกือบสองช้อนนะครับ กระเทียมก็ ชอบมากก็ใส่มากนะครับ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะครับ เราใช้ไฟกลางก็พอนะ ตอนที่เจียวกระเทียมนะครับผม สับละเอียดสับหยาบหรือว่าตำแล้วแต่ชอบเลยนะครับ เจียวกระเทียมให้พอหอมนะครับ พอเริ่มเหลืองปุ๊บเราค่อยใส่ตัว ตับไก่เราลงไปนะครับ พอกระเทียมเริ่มหอมเหลืองแล้ว ใส่ตับไก่ลงไปนะครับ ตับไก่อันนี้สามขีดนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ซอสที่เราปรุงไว้นะครับผมลงไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกช้อนนะครับสำหรับตับสามขีดนะครับ ช่วงนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ไฟแรงเลยนะครับ เพราะว่า เราจะไม่ได้ผัดนานนะครับ ผัดให้ตับมัน สุกแล้วก็ พอใช้ไฟแรงปุ๊บเนี่ย ตับมันจะสุกแล้วมันจะนุ่มนะครับ เนี่ยนะฮะ รอให้น้ำมันงวด ซอสมันงวดแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันเข้าซึมเข้าตับนะครับ เมื่อกี้เห็นน้องจิ้งจกตัวเล็กนะฮะ เราไล่ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนท้ายพอรู้สึกว่า ตัวตับเราเนี่ยสุกแล้วนะครับ ไม่มีเลือดละ เราก็จะ ใส่ตัวพริกไทยขาวลงไปนะครับ พริกไทยก็ใส่ตามชอบเลยนะครับ ใครชอบแบบฉุนๆหอมๆก็ใส่ไปเลย นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สุกแล้วนะครับ ตัวตับเราก็ยังเด้งๆนุ่มๆอยู่นะครับ ผมไม่แข็งนะครับ จุดนี้ ปิดแก๊สได้เลยนะครับ แล้วก็เราใส่พริกไทยลงไปอีกนะ นี่นะครับ หน้าตาดูดีมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาชิมรสกันนะครับ นี่นะครับ อืม กินดีมาก อืม ตับนุ่มนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ สุกแล้วนะครับผม อร่อยนะฮะ เอาตักราดข้าวนี่ดีมากนะครับผม ถ้าใครชอบแห้งกว่านี้ก็คือ ผัดให้นานกว่านี้นะครับผม ก็อันนี้สำหรับตับไก่นะครับ ผัดกระเทียมแบบนุ่มฉ่ำนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครชอบลองไปทำตามดูนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ